大家好 สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า厨房 厨房อยู่ใน HSK 3 แปลว่าห้องครัว เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 他家的厨房很干净。他家的厨房很干净。ห้องครัวของบ้านเขาสะอาดมาก และตัวอย่างที่ 2 他们在厨房里做饭。他们在厨房里做饭。พวกเขาทำอาหารอยู่ในห้องครัว
แล้วกลับมาพบกับ HSK 6วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ 再见。